หญิงสาวไร้แขน เธออุ้มเด็กขอทานไว้ในอ้อมอกที่ไม่มีแขน สิบปีผ่านไป ภาพของเธอกลับทำให้ทั้งโลกต้องหลั่งน้ำตา แต่คุณจะต้องช็อกเมื่อรู้ว่าชีวิตของเด็กคนนั้น เปลี่ยนไปอย่างไม่น่าเชื่อ เรื่องราวจริงที่ทั้งอบอุ่นทั้งเจ็บปวด และจะทำให้คุณเชื่อว่า ความรักของแม่ ไม่ต้องมีแขนก็ยิ่งใหญ่ได้ หญิงสาวไร้แขนคนนั้น เดินช้าๆท่ามกลางเสียงจอแจของตลาดเก่าในกรุงเทพ แสงแดดยามบ่ายตกกระทบใบหน้าที่ซีดเซียว เหงื่อไหลอาบแก้ม แต่รอยยิ้มของเธอยังไม่เคยหายไป ผู้คนมองผ่านเธอ เหมือนเธอเป็นเพียงเงา เด็กชายตัวเล็กที่เธออุ้มไว้ด้วยแขนเสื้อผูกติดกับลำตัว ร้องเบาๆเพราะหิว เธอใช้ปากหยิบข้าวจากกล่อง ป้อนทีละคำ อย่างช้าๆระมัดระวัง สายตาผู้คนรอบข้างเต็มไปด้วยความสงสาร แต่ไม่มีใครเข้าใกล้ สิบปีผ่านไป เรื่องราวของเธอกลายเป็นข่าว ภาพหญิงไร้แขนเลี้ยงเด็กขอทาน ถูกแชร์ไปทั่วโลกออนไลน์ ไม่มีใครรู้ว่าเธอหายไปไหน จนวันหนึ่ง มีชายคนหนึ่งเดินเข้าไปในสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าแห่งหนึ่งในเชียงใหม่ เขาเห็นเด็กหนุ่มวัยสิบห้ากำลังสอนเด็กเล็กอ่านหนังสือ น้ำเสียงอบอุ่น ดวงตาเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น บนโต๊ะไม้เก่าข้างตัว มีกรอบรูปเล็กๆ ในภาพคือหญิงไร้แขนคนนั้น ยิ้มอ่อนโยน ชายคนนั้นถามว่า เด็กคนนี้เป็นใคร เด็กหนุ่มเงยหน้าขึ้น น้ำตาคลอ เสียงสั่นเบา แม่ของผมครับ เสียงในห้องเงียบลง แสงแดดส่องผ่านหน้าต่าง กระทบกับกรอบรูป เหมือนรอยยิ้มในภาพกำลังเปล่งประกาย และในวินาทีนั้น ทุกคนในห้องรู้สึกถึงบางสิ่งที่เกินคำบรรยาย บางสิ่งที่ทำให้หัวใจเต้นแรง และดวงตาเริ่มร้อน เด็กหนุ่มเล่าช้าๆ ว่าแม่ของเขา เคยเก็บเขามาจากถังขยะข้างวัด เลี้ยงดูด้วยปากที่กัดช้อน กับหัวใจที่ไม่เคยยอมแพ้ แม้ไม่มีแขน แต่เธอมีมือที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก เธอสอนเขาทุกอย่าง ตั้งแต่การพูดคำแรก จนถึงการก้าวเดินครั้งแรก เธอใช้เท้าเขียนหนังสือ ใช้ปากเปิดหนังสือเก่าๆที่คนบริจาคมา กลางคืนในเพิงไม้เล็กๆ มีเพียงแสงเทียนริบหรี่ แต่เธอยังคงอ่านนิทานให้เขาฟัง เสียงของเธอนุ่มนวล แต่แฝงด้วยพลังบางอย่างที่อบอุ่นจนหัวใจสั่น ลูกต้องไม่อายที่แม่ไม่มีแขน เธอพูดเสมอ เพราะความรักไม่ต้องใช้แขนก็กอดได้ เด็กชายจำทุกคำได้ขึ้นใจ เขาเห็นแม่กัดช้อนเพื่อป้อนข้าวให้เขา เห็นเธอใช้เท้ากวาดพื้น เห็นเธอล้มลงหลายครั้ง แต่ไม่เคยร้องไห้ต่อหน้าเขา จนวันหนึ่ง ฝนตกหนักทั้งคืน น้ำซึมเข้ามาในเพิง แม่มีไข้สูง ร่างกายอ่อนแรง แต่เธอยังคงยิ้ม ลูกกินข้าวก่อนนะ คือคำพูดสุดท้ายที่เธอกล่าวในเช้าวันนั้น เด็กชายรีบออกไปหายา แต่เมื่อกลับมา แม่ของเขานอนนิ่งอยู่ตรงนั้น ใต้ผ้าห่มเก่า มีรอยยิ้มจางๆบนใบหน้า เขานั่งข้างร่างนั้นทั้งคืน ไม่พูดไม่ร้อง เพียงแต่มองใบหน้าที่เคยหัวเราะให้เขาทุกวัน และเงยหน้าขึ้นฟ้า พูดเบาๆว่า แม่ครับผมจะไม่ยอมแพ้ หลายปีต่อมา เขาได้เข้าเรียนด้วยทุนจากมูลนิธิ เพราะมีคนใจดีพบเขาขอทานอยู่คนเดียวในสถานีรถไฟ เขาตั้งใจเรียนอย่างหนัก เขียนเรียงความเล่าเรื่องของแม่ และเรื่องนั้นถูกคัดเลือกเป็นบทความดีเด่นระดับประเทศ วันมอบรางวัล เขายืนอยู่บนเวที ในมือถือกรอบรูปเล็กๆใบเดิม ภาพหญิงไร้แขนที่ยิ้มอ่อนโยน ผู้คนในห้องประชุมลุกขึ้นปรบมือ เสียงดังยาวนาน เขากล่าวเพียงประโยคเดียว แต่ทำให้ทุกคนกลั้นน้ำตาไม่อยู่ แม่ผมไม่มีแขน แต่แม่ยกผมขึ้นสูงกว่าทุกคนในโลกได้ แสงไฟบนเวทีส่องประกาย น้ำตาไหลอาบแก้มของเขา แต่เป็นน้ำตาแห่งความภูมิใจ หลังจากนั้น เขากลับไปยังสถานเลี้ยงเด็ก เปิดห้องสมุดเล็กๆชื่อว่า ห้องของแม่ ในนั้นเต็มไปด้วยหนังสือมือสอง และภาพของหญิงคนหนึ่งที่ไร้แขน แต่เต็มไปด้วยพลังของหัวใจ ทุกครั้งที่เขาสอนเด็กเล็กอ่านหนังสือ เขาจะเล่าเรื่องของแม่ให้ฟัง เสียงของเขานุ่มนวล เหมือนเสียงของเธอในคืนเทียนริบหรี่วันนั้น และในทุกคำที่เปล่งออกมา เหมือนเสียงของเธอยังอยู่ อยู่ในลมหายใจ อยู่ในแสงแดด อยู่ในรอยยิ้มของเด็กๆที่ไม่เคยมีใครกอดมาก่อน ไม่มีใครในโลกจำได้ว่าเธอชื่ออะไร แต่ทุกคนจำได้ถึงความรักของเธอ หญิงสาวไร้แขนที่เลี้ยงเด็กขอทาน จนทำให้ทั้งโลกน้ำตาไหลด้วยความทึ่งในหัวใจของแม่คนหนึ่ง หลายปีต่อมา ชื่อของเธอกลายเป็นตำนานที่คนพูดถึงอย่างแผ่วเบา แต่ไม่มีใครรู้ว่าหญิงคนนั้นจากไปที่ไหน ไม่มีหลุมศพไม่มีป้ายไม้ มีเพียงเรื่องเล่าที่อบอุ่นอยู่ในใจของเด็กคนหนึ่ง เช้าวันหนึ่ง เด็กหนุ่มคนนั้น ซึ่งตอนนี้เป็นชายหนุ่มเต็มตัว เดินกลับไปยังตรอกเล็กๆที่เขาเคยอยู่กับแม่ พื้นดินแห้งแตก บ้านไม้ที่เคยพังทลายหายไป เหลือเพียงก้อนอิฐเก่าและเศษผ้าผืนหนึ่ง ที่มีรอยเย็บจากฟันของแม่ เขาหยิบมันขึ้นมาเบาๆ กลิ่นอายความทรงจำยังติดอยู่ เขาหลับตา และรู้สึกเหมือนมือที่มองไม่เห็นโอบรอบตัวเขา ลมพัดเบาๆ เศษผ้าปลิวในอากาศ ราวกับแม่ยังอยู่ตรงนั้น เฝ้ามองเขาด้วยสายตาเดิม อบอุ่นและอ่อนโยน เขาเริ่มเก็บก้อนอิฐทีละก้อน สร้างเพิงเล็กๆขึ้นมาใหม่ในที่เดิม ใช้เป็นที่พักชั่วคราวสำหรับเด็กเร่ร่อนในละแวกนั้น เขาบอกเด็กๆว่า ที่นี่คือบ้านของคนที่ไม่มีใคร และตั้งชื่อมันว่า เพิงของแม่ ในทุกคืน เขาจะเล่าเรื่องของหญิงไร้แขนคนนั้น เด็กๆฟังเงียบ บางคนหลับไปพร้อมน้ำตา บางคนกระซิบเบาๆว่าอยากมีแม่แบบนั้น ชายหนุ่มยิ้ม เขาไม่ได้เศร้าอีกต่อไป เพราะเขารู้ว่าแม่ไม่ได้หายไปไหน แม่อยู่ในทุกเสียงหัวเราะของเด็กๆที่นี่ วันหนึ่ง นักข่าวหญิงคนหนึ่งเดินทางมาสัมภาษณ์ เธอเคยเป็นคนถ่ายภาพหญิงไร้แขนเลี้ยงเด็กขอทาน เมื่อสิบปีก่อน เธอจำภาพนั้นได้แม่น จำดวงตาของหญิงคนนั้นได้ เต็มไปด้วยศรัทธาในชีวิต เมื่อเธอเห็นชายหนุ่ม เธอถึงกับน้ำตาไหล เธอเหมือนแม่ของเธอมาก เธอพูดเสียงสั่น ชายหนุ่มยิ้มเบาๆ แม่สอนผมให้ยิ้มก่อนร้องไห้ครับ นักข่าวคนนั้นมอบภาพเก่ากลับมาให้ เป็นภาพขาวดำที่หญิงไร้แขนกำลังก้มหน้า ป้อนข้าวเด็กชายตัวเล็ก แต่สิ่งที่ไม่เคยมีใครสังเกตมาก่อนคือ ในเงาสะท้อนของดวงตาเธอในภาพ มีรอยยิ้มของเด็กคนนั้นสะท้อนกลับ ชายหนุ่มถือภาพนั้นไว้แน่น เขานิ่งอยู่นาน ก่อนจะพูดเสียงแผ่วว่า ภาพนี้แม่มองผมครั้งสุดท้าย ลมพัดแรง เศษฝุ่นปลิวไปทั่วตรอก แต่ในใจของเขากลับนิ่งสงบ ในวันเปิดเพิงใหม่ เด็กๆหลายสิบคนมานั่งล้อมรอบ บนผนังมีภาพหญิงไร้แขนขนาดใหญ่ ข้างใต้เขียนด้วยลายมือว่า แม่ไม่ต้องมีแขน ก็สามารถอุ้มโลกทั้งใบได้ เสียงปรบมือดังทั่วตรอก ผู้คนที่เคยเดินผ่านหญิงคนนั้นในอดีต ต่างยืนเงียบ บางคนหลบหลังมือเช็ดน้ำตา ในแสงเย็นยามค่ำ เงาของชายหนุ่มและภาพแม่ ทาบกันบนผนังไม้เก่า เหมือนทั้งสองยังยืนอยู่เคียงข้างกัน ไม่จากกันเลยตลอดกาล และในความเงียบนั้น เหมือนเสียงหนึ่งดังขึ้นในหัวใจของเขา เสียงที่เขารู้ดีว่าเป็นของใคร ลูกแม่ภูมิใจในลูกมาก เขายิ้ม น้ำตาไหล แต่หัวใจเต็มไปด้วยความอบอุ่น หญิงสาวไร้แขนคนนั้น แม้จากไปนานแล้ว แต่เรื่องราวของเธอยังคงทำให้ทั้งโลกน้ำตาไหล และทึ่งในพลังของคำว่าแม่ ที่ไม่มีวันสูญสลาย หลายเดือนต่อมา เพิงของแม่กลายเป็นสถานที่ที่ผู้คนจากทั่วประเทศเดินทางมาเยี่ยม นักศึกษาอาสาสมัครและนักท่องเที่ยวต่างชาติ ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า พลังของที่นี่ไม่ใช่แค่ความสงสาร แต่คือพลังของความรักที่เปลี่ยนชีวิตได้จริง ชายหนุ่มผู้เป็นลูกของหญิงไร้แขน เริ่มจัดกิจกรรมสอนอาชีพให้เด็กเร่ร่อน บางคนเรียนทำอาหาร บางคนฝึกวาดภาพ บางคนเรียนอ่านหนังสือเป็นครั้งแรกในชีวิต ในทุกครั้งที่เขาเดินผ่านภาพของแม่บนผนัง เขาจะหยุดยืน ก้มศีรษะเล็กน้อย เหมือนกำลังพูดกับเธอในใจว่า แม่ครับลูกทำได้แล้ว คืนหนึ่ง ฝนโปรยเบาๆเหมือนคืนที่แม่จากไป ชายหนุ่มนั่งอยู่หน้าประตูเพิง ถือกรอบรูปแม่ไว้ในมือ สายฟ้าผ่าลงไกลๆ แต่เขาไม่กลัว เพราะทุกครั้งที่ฟ้าร้อง เขารู้สึกเหมือนแม่กำลังพูดกับเขา เด็กหญิงคนหนึ่งเดินออกมาจากข้างใน ถือผ้าห่มผืนเล็ก ยื่นให้เขา พี่หนาวไหม เขาหันไปยิ้ม มือของเด็กหญิงเล็กและสั่น แต่สายตาเต็มไปด้วยความห่วงใย เขารับผ้าห่มมา และพูดเบาๆ ขอบใจนะลูก เด็กหญิงคนนั้นนั่งลงข้างๆ มองกรอบรูปในมือเขา แล้วถามเสียงใส คนในรูปคือแม่ของพี่เหรอ ชายหนุ่มพยักหน้า ใช่แม่ของพี่เอง แม่ของพี่สวยจัง เด็กหญิงพูดพลางยิ้ม ถึงไม่มีแขนแต่หนูกลับรู้สึกว่าแม่พี่กำลังอุ้มทุกคนอยู่เลย คำพูดนั้นทำให้ชายหนุ่มนิ่งไป น้ำตาเริ่มเอ่อขึ้นโดยไม่รู้ตัว เขาเงยหน้ามองท้องฟ้ามืด เม็ดฝนเริ่มโปรยลงบนแก้ม เหมือนใครกำลังลูบหน้าของเขาอย่างแผ่วเบา เช้าวันต่อมา เขาตื่นขึ้นพร้อมเสียงหัวเราะของเด็กๆ ในลานดินหน้าเพิง พวกเขากำลังวิ่งเล่น หัวเราะรา บางคนถือดอกไม้ป่ามาวางไว้ใต้ภาพของแม่ ชายหนุ่มยืนมองอยู่นาน แสงแดดส่องกระทบภาพบนผนัง เหมือนรอยยิ้มของแม่กำลังเปล่งประกาย ราวกับเธอกำลังบอกว่า ลูกอย่าหยุดทำดีนะ เวลาผ่านไปอีกหลายปี เพิงของแม่ถูกพัฒนาเป็นศูนย์การเรียนรู้ขนาดใหญ่ มีห้องเรียนมีครัวมีแปลงผักเล็กๆ แต่ตรงกลางของสถานที่แห่งนั้น ยังคงมีกรอบรูปเก่าของแม่วางอยู่ที่เดิม ไม่เคยถูกย้ายไปไหน ชายหนุ่มในวัยสามสิบกลายเป็นผู้นำมูลนิธิ มีผู้คนมากมายมาขอคำปรึกษา แต่ทุกครั้งที่เขาพูดถึงแรงบันดาลใจ เขาจะเริ่มต้นด้วยประโยคเดียว ทั้งหมดนี้เริ่มจากผู้หญิงคนหนึ่งที่ไม่มีแขน แต่มีหัวใจใหญ่พอจะโอบโลกทั้งใบ วันหนึ่ง สถานีโทรทัศน์แห่งชาติเดินทางมาทำสารคดี นักข่าวหญิงคนเดิมกลับมาพบเขาอีกครั้ง เธอมองไปรอบๆแล้วพูดเบาๆว่า สิบปีที่แล้วฉันไม่คิดเลยว่าภาพผู้หญิงคนหนึ่งที่ไม่มีแขน จะกลายเป็นแรงบันดาลใจให้คนทั้งประเทศ ชายหนุ่มตอบเพียงยิ้ม แม่ไม่ต้องพูดเยอะครับ แม่แค่ทำให้คนเห็นว่า ความรักจริงๆมันหน้าตาแบบไหน ตอนเย็นของวันนั้น เขาเดินกลับไปที่มุมเล็กๆด้านหลังเพิง มีต้นไม้ต้นหนึ่งเติบโตขึ้นตรงที่แม่เคยนอน รากของมันแผ่ซึมลึกลงไปในดิน กิ่งก้านยื่นออกมาราวกับแขนสองข้าง กำลังอ้าออกเพื่อกอด เขาเอื้อมมือแตะลำต้น และพูดเบาๆ แม่ครับต้นไม้นี้เหมือนแม่เลยนะ ลมพัดเบาๆ ใบไม่ไหวเหมือนตอบรับ และในค่ำคืนนั้น เมื่อเด็กๆหลับหมดแล้ว เขานั่งมองต้นไม้เงียบๆ มีแสงดาวระยิบระยับบนฟ้า เขากระซิบเบาๆว่า แม่ผมยังคิดถึงแม่ทุกวัน แต่ตอนนี้ผมไม่ร้องไห้แล้ว เพราะแม่ไม่เคยจากไปจริงๆ แม่ยังอยู่ในทุกชีวิตที่ผมได้ช่วยไว้ เสียงลมผ่านยอดไม้ เหมือนเสียงแม่หัวเราะเบาๆ อบอุ่นอ่อนโยน และไม่มีวันเลือนหายไปจากใจของเขาเลย รุ่งเช้าวันใหม่ แสงแดดอุ่นๆส่องผ่านหมอกบางเหนือภูเขา เสียงนกร้องปลุกชีวิตในเพิงของแม่ให้ตื่นขึ้นอีกวัน ชายหนุ่มในวัยสามสิบต้นๆ ยืนมองเด็กๆวิ่งเล่นในลานดิน บางคนหัวเราะจนหกล้ม บางคนร้องไห้แต่ก็ลุกขึ้นอีกครั้ง ภาพเหล่านั้นทำให้เขานึกถึงตัวเองในวัยเด็ก วันที่เขาเคยหกล้มในตรอกแคบๆ และมีผู้หญิงไร้แขนยิ้มให้ เสียงหัวเราะของเด็กๆก้องอยู่ในอากาศ เขาหันไปมองภาพแม่บนผนังไม้ รอยยิ้มของเธอยังเหมือนเดิม เหมือนกำลังบอกเขาว่าลูกทำได้ดีแล้ว วันนั้นมีจดหมายฉบับหนึ่งมาถึง กระดาษสีเหลืองซีดมุมขาดเล็กน้อย ส่งมาจากต่างประเทศ เขาเปิดออกช้าๆ ตัวอักษรภาษาอังกฤษเขียนด้วยลายมือสั่นๆ ฉันเคยเห็นภาพแม่ของคุณในข่าวเมื่อสิบปีก่อน ตอนนั้นฉันเป็นนักข่าวฝึกหัด ภาพนั้นเปลี่ยนชีวิตฉัน ทำให้ฉันเชื่อในความดีอีกครั้ง ตอนนี้ฉันเปิดศูนย์อาสาสมัครในอินโดนีเซีย และอยากให้ศูนย์ของคุณกับฉันทำงานร่วมกัน เขานั่งเงียบอยู่นาน หัวใจเต้นแรง ภาพของแม่ผุดขึ้นมาในความคิด หญิงสาวที่ไม่มีแขน แต่กลับทำให้โลกทั้งใบขยับด้วยหัวใจของเธอ เขาเงยหน้ามองท้องฟ้า ยิ้มออกมา และพูดเบาๆ แม่ครับ ดูสิแม่กำลังเดินทางไปทั่วโลกแล้ว หลายเดือนต่อมา เพิงของแม่กลายเป็นเครือข่ายแห่งความเมตตา เด็กกำพร้าในหลายประเทศได้รับโอกาสเรียนหนังสือ ภาพของหญิงไร้แขนถูกวาดบนผนังศูนย์แต่ละแห่ง ไม่ใช่ในฐานะผู้ขอ แต่ในฐานะผู้ให้ วันเปิดตัวมูลนิธิระดับนานาชาติ สื่อมวลชนจากหลายประเทศมารวมกัน ชายหนุ่มยืนบนเวที ถือกรอบรูปแม่ไว้ในมือเหมือนเดิม เขากล่าวด้วยเสียงหนักแน่น นี่ไม่ใช่เรื่องของผม แต่มันคือเรื่องของผู้หญิงคนหนึ่ง ที่ไม่เคยยอมแพ้แม้ไม่มีแขน และสอนผมว่าความรักที่แท้จริง ต้องเริ่มจากการให้แม้ตัวเองไม่มีอะไรเลย เสียงปรบมือดังก้อง บางคนร้องไห้ บางคนก้มหน้าเหมือนอยากขอโทษต่อโลกที่ครั้งหนึ่งเคยมองข้ามผู้หญิงคนนั้น หลังพิธี เขาเดินออกมาคนเดียว ยืนมองท้องฟ้าที่เริ่มเปลี่ยนสี เมฆสีทองลอยเคลื่อนช้าๆเหนือยอดไม้ เขาได้ยินเสียงหัวเราะแผ่วเบาในใจ เสียงที่เขาจำได้แม่น เสียงของแม่ เขาหลับตา และในความเงียบนั้น เขารู้สึกเหมือนมีอ้อมแขนที่มองไม่เห็น โอบรอบตัวเขาอีกครั้ง ลูกโตแล้วนะ เสียงนั้นพูดอย่างอ่อนโยน น้ำตาไหลออกมาอย่างช้าๆ แต่ครั้งนี้ไม่ใช่น้ำตาแห่งความเศร้า มันคือความสุขลึกๆ ที่มาพร้อมความอบอุ่นจากใครบางคนที่อยู่เหนือฟ้า เมื่อเขาเปิดตาขึ้นอีกครั้ง ลมพัดผ่านใบไม้ แสงแดดกระทบกรอบรูปแม่จนแวววาว และในแสงนั้น เขาเห็นเงาผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ไม่ไกล รอยยิ้มของเธอชัดเจนราวกับจริง เธอยืนอยู่ในท่ากางแขน เหมือนกำลังกอดทั้งโลกไว้ในอ้อมอก เขาไม่พูดอะไร เพียงยิ้มกลับ และก้าวเท้าเดินไปข้างหน้า พร้อมเสียงหัวใจที่กระซิบว่า แม่ครับ ผมจะสืบต่อความรักของแม่ ให้โลกทั้งใบได้รู้ว่าความเมตตาไม่มีวันหมดอายุ และในยามเย็นวันนั้น แสงสุดท้ายตกกระทบผนังไม้ของเพิงของแม่ เงาของหญิงไร้แขนและลูกชาย ยังคงทาบซ้อนกันเหมือนเดิม นิ่งอบอุ่น และงดงามเหนือกาลเวลา หลังจากวันนั้นไม่นาน เสียงของเพิงของแม่เริ่มดังไกลไปทั่วโลกออนไลน์อีกครั้ง ผู้คนจากหลายประเทศส่งข้อความเข้ามา บางคนเขียนว่าฉันเคยคิดว่าชีวิตฉันไม่มีค่า แต่พอได้เห็นเรื่องของแม่คุณฉันอยากเริ่มใหม่อีกครั้ง บางคนส่งภาพวาดหญิงไร้แขน พร้อมข้อความว่าความรักไม่ต้องมีมือก็ได้ถ้ามีหัวใจ ชายหนุ่มอ่านทุกข้อความด้วยรอยยิ้ม และทุกครั้งที่เขาเหนื่อยเขาจะมองภาพแม่ เพื่อเตือนตัวเองว่าความหวังเกิดขึ้นได้เสมอ วันหนึ่งเขาได้รับจดหมายจากสำนักข่าวต่างประเทศ เชิญให้เขาเดินทางไปเล่าเรื่องของแม่ในการประชุมระดับโลก หัวข้อคือพลังแห่งความรักที่เปลี่ยนชีวิตมนุษย์ ในห้องประชุมใหญ่กลางกรุงโตเกียว แสงไฟจ้าส่องทั่วเวที ชายหนุ่มยืนอยู่ท่ามกลางผู้คนหลายพันคน เขาเริ่มพูดช้าๆด้วยเสียงที่มั่นคง แม่ของผมไม่มีแขน แต่เธอทำให้ผมรู้ว่ามือจริงๆของมนุษย์ คือหัวใจที่พร้อมยื่นออกไปช่วยผู้อื่น เสียงในห้องเงียบสนิท มีเพียงเสียงหายใจที่สะท้อนก้อง เขาเล่าถึงคืนที่ฝนตก ถึงรอยยิ้มของแม่แม้ในวันที่ไม่มีข้าวกิน และถึงวันที่เขากลับมาเจอภาพของเธออีกครั้งในแสงแดดยามเช้า เมื่อเขาพูดจบ คนทั้งห้องลุกขึ้นยืน เสียงปรบมือดังก้องยาวนาน บางคนเอามือปิดหน้าเพราะกลั้นน้ำตาไม่อยู่ บางคนเดินเข้ามากอดเขาโดยไม่พูดอะไรเลย หลังเวที หญิงสูงวัยคนหนึ่งเดินเข้ามาหา เธอพูดด้วยน้ำเสียงสั่นว่า ฉันเคยเห็นแม่ของเธอครั้งหนึ่งที่ถนนในกรุงเทพ ตอนนั้นฉันกำลังจะโยนข้าวที่เหลือทิ้ง แต่แม่ของเธอขอข้าวนั้นเพื่อนำไปให้เด็กคนหนึ่ง ฉันจำได้ดี เพราะเธอยิ้มให้ฉันแม้เธอไม่มีแขน ชายหนุ่มยืนนิ่ง น้ำตาเริ่มไหลโดยไม่รู้ตัว เขาพูดแผ่วเบา นั่นคือสิ่งที่แม่ทำเสมอครับ เธอให้โดยไม่ต้องรอให้ใครขอบคุณ หลังจากกลับจากการประชุม ชายหนุ่มเริ่มวางแผนสิ่งใหม่ เขาสร้างโครงการชื่อว่ามือของแม่ เป็นโครงการช่วยเหลือเด็กกำพร้าและผู้พิการทั่วเอเชีย มีสัญลักษณ์เป็นรูปหัวใจที่มีกิ่งไม้สองข้างแทนแขน ทุกปีเขาจะจัดงานระลึกถึงแม่ ในวันเดียวกับวันที่เธอจากไป เด็กๆจะนำดอกมะลิมาวางใต้ภาพของเธอ และร้องเพลงที่เขาแต่งให้ชื่อว่าแม่อยู่ตรงนี้ เนื้อเพลงเรียบง่าย แต่ทุกครั้งที่เสียงเพลงดังขึ้น ไม่มีใครไม่ร้องไห้ แม่อาจไม่มีแขน แต่แม่โอบหัวใจของฉันไว้เสมอ แม่อาจจากไป แต่ความรักของแม่ยังอยู่ในทุกลมหายใจ วันหนึ่งเขานั่งอยู่คนเดียวในห้องทำงาน บนโต๊ะมีกรอบรูปเดิม กระจกเริ่มซีด แต่รอยยิ้มของแม่ยังชัดเจน เขาหยิบรูปขึ้นมา มองอยู่นาน จนรู้สึกว่าภาพนั้นหายใจได้ แม่ครับ เขาพูดเบาๆ ผมทำได้แล้วนะ แม่เห็นไหม เด็กๆมีบ้านมีรอยยิ้ม แม่คือคนเริ่มทั้งหมดนี้ ในวินาทีนั้น ลมเย็นพัดผ่านหน้าต่าง กระดาษบางแผ่นปลิวลงพื้น เขาก้มลงเก็บ และพบว่าเป็นจดหมายเก่าที่แม่เคยเขียนไว้ตอนยังมีชีวิต กระดาษนั้นเปื้อนคราบน้ำ แต่ยังพออ่านได้ ถ้าลูกได้อ่านจดหมายฉบับนี้ แม่คงไม่อยู่แล้ว แต่จำไว้นะลูก แม่ไม่ได้จากไปไหน แม่อยู่ในทุกครั้งที่ลูกยิ้ม ในทุกครั้งที่ลูกช่วยคนอื่น และในทุกคืนที่ลูกมองดาว ดวงที่สว่างที่สุดนั่นแหละ คือแม่เอง เขาอ่านจนจบ น้ำตาไหลพราก แต่ครั้งนี้เขาหัวเราะทั้งน้ำตา ครับแม่ผมเห็นดาวดวงนั้นแล้ว คืนเดียวกันนั้น เขาออกมายืนกลางลานหน้าเพิง เด็กๆหลายคนมานั่งรอบกองไฟ เงยหน้ามองท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดาว ชายหนุ่มชี้ขึ้นไป ดูสิเด็กๆเห็นไหม ดาวดวงนั้นส่องสว่างที่สุด นั่นคือแม่ของพี่เอง เด็กๆยิ้ม บางคนยกมือไหว้ บางคนพูดเบาๆว่า แม่พี่เก่งที่สุดในโลกเลย ชายหนุ่มยิ้มตอบ ใช่เก่งที่สุดในโลก ลมเย็นพัดผ่าน ไฟในกองค่อยๆลุกโชติช่วง แสงสีส้มสะท้อนบนภาพของแม่ที่แขวนอยู่ เหมือนเธอกำลังยิ้ม และกอดทุกคนด้วยหัวใจที่ไม่มีวันสิ้นสุด ในคืนนั้น เหนือเพิงไม้เล็กๆ ดวงดาวสว่างกว่าทุกคืนที่ผ่านมา และแสงนั้นยังคงส่องต่อไป เพื่อบอกให้โลกรู้ว่า ความรักของแม่ ไม่เคยหายไปจากโลกใบนี้เลย ค่ำคืนนั้นท้องฟ้าเหนือเพิงของแม่เต็มไปด้วยดาวระยิบระยับ ลมอ่อนๆพัดกลิ่นดอกมะลิจากสวนเล็กๆเข้ามาในลาน เด็กๆหลายคนกำลังหัวเราะวิ่งเล่นอย่างไร้กังวล เสียงหัวเราะนั้นก้องกังวานไปทั่วบริเวณ เป็นเสียงแห่งชีวิตเสียงแห่งความรักที่ไม่เคยดับ ชายหนุ่มยืนมองภาพตรงหน้า หัวใจของเขาอุ่นจนแทบละลาย ทุกสิ่งที่แม่เคยสอน ทุกหยาดเหงื่อที่เธอเคยเสียไป ได้พลีบานกลายเป็นรอยยิ้มของเด็กๆเหล่านี้ เขาหยิบกรอบรูปแม่ขึ้นมาอีกครั้ง ภาพใบเดิมที่เก่าแต่ยังไม่ซีด เธอยังคงยิ้มแบบเดิม อ่อนโยนและมั่นคง รอยยิ้มที่เขาไม่มีวันลืม เขาเดินไปที่ใต้ต้นไม้ใหญ่ ต้นที่ปลูกไว้ตรงที่แม่เคยนอนพัก วางกรอบรูปไว้ตรงโคนต้น แล้วพูดเบาๆ แม่ครับ วันนี้ลูกไม่ร้องไห้อีกแล้ว เพราะแม่ไม่ได้อยู่แค่ในความทรงจำ แม่อยู่ในทุกลมหายใจของเด็กๆ ในทุกหัวใจที่ได้เรียนรู้คำว่ารักจากแม่ เขาหลับตา ลมพัดใบไม้ไหวเบาๆ เหมือนเสียงของแม่กระซิบตอบ ลูกทำได้ดีมากแล้ว ดวงดาวบนฟ้าส่องแสงแรงขึ้น ส่องผ่านกิ่งไม้ลงมาโดนกรอบรูป จนรอยยิ้มของหญิงไร้แขนในภาพดูเหมือนเปล่งประกายจริงๆ ชายหนุ่มยิ้มทั้งน้ำตา เงยหน้ามองท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยแสง และพูดด้วยเสียงอ่อนโยน แม่ครับ ความรักของแม่จะไม่หยุดอยู่ที่นี่ มันจะเดินทางต่อไป ผ่านมือผ่านหัวใจของพวกเราทุกคน เด็กๆวิ่งเข้ามารอบตัวเขา กอดเขาแน่น เสียงหัวเราะและคำว่าพี่ครับ ดังก้องไปทั่วลาน ในแสงไฟอ่อนๆ ภาพของแม่และลูกชาย ทาบซ้อนอยู่บนผนังไม้เก่า ราวกับทั้งสองยังยืนอยู่เคียงข้างกัน และในค่ำคืนนั้น ท้องฟ้าไม่ได้มีแค่ดวงดาว แต่มันยังมีแสงของแม่ ที่ยังคงส่องอยู่เสมอ เพื่อบอกโลกว่า ความรักแท้ไม่มีวันสิ้นสุด